ครับก็ขอฝากไว้คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับผู้ใดอยากซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับให้คิดฮอดคิดถึงฮ้อยนุด้วยครับเด้อให้โทรมาเบอร์โทร 092-967-6988 หรือเฟซบุ๊กเฮียนุควายซิ่งนะครับผู้ใดอยู่ต่างแดนต่างประเทศก็ให้ add ไลน์ add เฟซมาหาฮ้อยนุได้ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
โอเคครับสุดยอดครับ
ยืนอยู่นี่ก็คือลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับผม อายุ25 26 เดือนครับ ลูกเพิ่นก็คือลูกของเอกมงคลครับผมเพิ่งได้14 เดือนครับ
ใหญ่แท้เลยครับฮ้อยนุตัวนี้ครับ
แม่นครับใหญ่ครับเพิ่นใหญ่ครับขนาดครับควายตัวนี้ก็คือมาเป็นเกียรติเดินสนามได้เด้ครับสิบ่แพ้ตัวใดเด้อเบิ่งแต่แม่ของเพิ่นนี่ครับเนี่ยตัวนี้ก็คือแม่เข้าครับผมแม่นี่ก็คือลูกสาวของกล้วยหนองบัวครับผม ลูกสาวแท้ๆของกล้วยหนองบัวเลยครับแม่นี่
ตัวนี้คือเป็นแม่กกแม่เข้าเด้อพี่น้อง
แม่ครับแม่กงแม่เข้าของเพิ่นครับ เบิ่งเพิ่นจ่ายลูกเทละตัวครับพ่อพันธุ์ครับผม พ่อพันธุ์เป็นไอ้สายอุทัยเลือดร้อยครับเป็นลูกไส้กระทิงผู้ครับผม
สวัสดีครับฮ้อยนุ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับมื้อนี้สวัสดีบ่าวต้อมมาพ้อกันกับฮ้อยนุคือเก่าครับ ห่างหายกันไปเมื่อสองมื้อแล้ว ไอ้ได้ของดีมาฝากคือเก่าครับผม
คลิปนี้ มีมาฝากพี่น้องจากรายการครับ
มี5-6 รายการครับผม มีแต่ที่เด็ดมีแต่ตัวใหญ่ๆครับบ่าวต้อม
มีแต่แบบสร้างๆสิเลยบ่
แมนครับตัวใหญ่แต่ว่าราคาเกษตรกร ราคาย่อมเยาครับพี่น้องเอาไปต่อได้ครับผม ครับ
ไม่อย่างไรพี่น้องขึ้นยังไงแท้ครับ
นี่ยืนอยู่นี่ก็คือลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับผม อายุ25 26 เดือนครับ อายุ26 เดือนปี2 เดือนเอ้ย2 ปี 2 เดือนครับผม
เพิ่นท้องไปให้โน
เพิ่นผสมเร็วครับเพิ่นท้องครับไปเก้าเจริญครับ5 เดือนครับผม
โอ้ขนาดผสมจะหน่อยเนาะพี่น้อง
แมนครับเพิ่นผสมซะหน่อยครับ
โอ้เพิ่นเป็นสายประกวดเลยนะให้โน
แมนครับแม่เพิ่นเป็นลูกของกล้วยหนองบัวเด้ครับ แม่เพิ่นก็ตัวต่อไปนี่สิไทยเบิ่งครับ
ครับผม
แม่ของตัวนี้ครับ
ป้านหัวกะโหลกใหญ่พี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำเขาใหญ่เนาะให้โนเนาะ
ครับ แมนเพิ่นเป็นควายสายประกวดเลยครับ
แข้งขาใหญ่เล็บโอ้ยหนาคักพี่น้อง
แมนครับเล็บหนาครับผม
<laughs> พี่น้องผมคือขนหัวลุกจังซี่พี่น้องแว้นมาของเพื่อนแล้วบ่ครับ โอ้จังซี่ฮ้อยนุเปิดให้พี่น้องแพงมาเลยครับ
เปิดไว้ 105,000 บาทครับผม
ฮ้อยนุให้ต่ออยู่เนาะ
แม่ครับต่อรองได้ครับหางเพิ่นบ่ได้สั่นเด้ว่าต้อมขนหางเพิ่นโลนครับเพิ่นนอนขี้ตมครับ เพิ่นเป็นควายเลี้ยงธรรมชาติครับบ่ได้พ้อหัวอาหารจักเที่ยครับ
ป๊าดคุยกันแสนของแท้พี่น้อง
ครับ แม่นอย่าสิไปตี้ว่าหางเพิ่นสั่นเด้อครับฝ้อยหางเพิ่นยาวอยู่แต่ว่าฝ้อยหางเพิ่นบ่มีนะปลายหางเพิ่นเลยเขาอยู่
โอ ย โอ้ถือว่าหางยาวพี่น้องแต่ว่าขนหางเพิ่นสั้นแต่ว่าปลายหางเพิ่นยาวเนาะ
ครับ แม่นครับควายบ่มีคอกได้ควายนอนบวกครับเลี้ยงธรรมชาติเลยเด้เนี่ย
โอ้ ย
ครับ
ว้าขนาดเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องเลย
แม่นครับ
โอ้เพิ่นสิใหญ่ได้อีกเนาะฮ้อยนุเนาะ
แม่นเพิ่นใหญ่ได้อีกเดี๋ยวเสี่ยวแม่กับน้องกับเอื้อยเพิ่นไม่เบิ่งครับควายคอกเดียวกันมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ เริ่มต้นจากควายแม่เดียวได้ครับเพิ่นเลี้ยง
ฮ้อยนุไป คือฮ้อยนุไปเหมามาเนาะ
แม่นครับผมไปยกคอกมาครับ
ในราคาที่แบ่งปันให้พี่น้องได้ก็คือจะแบ่งปันให้ไปพัฒนาต่อพี่น้อง
แม่นราคาแบ่งปันครับ ครับควายตัวนี้สูง146เลยครับเอาต้อมรับประกัน145ครับ
เต็มควายมา150บ่อยู่ครับ
แม่นครับ150ครับขนาดเพิ่นผสมตัวน้อยยังได้ซ้ำนี่แหละครับเบิ่งความสูงความหยังเบิ่งแข้งขาครับ
อ้างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ เทียบพี่น้องที่อยู่ทางไกลไหมครับฮ้อยนุ
ครับผม นี่ครับเพิ่นยางงามครับแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับควายตัวนี้ ขาใหญ่หัวใหญ่ข้อใหญ่ครับ
อู
ท่านผู้ใดอยาก้ได้ควายใหญ่บ่ควรพลาดครับตัวพูดตัวนี้ครับผม
ย
โทรมาควันได้ควันครับ
พี่น้อง
ครับ
<laughs> อย่างที่ว่างเลยนะพี่น้องเนาะ
ครับ กะยาไอ้
ใหญ่คักเนาะ
<laughs> พี่น้องที่ว่าเบิ่งแล้วสิขี่รถมาเบิ่งอันผมก็จักสิว่าจังไดเนาะครับลางเที่ยเพิ่นก็โทรมาซื้อควันจังซี่ก็ขออภัยหลายๆครับเพราะว่าผู้ใดโทรควันก็ได้ควันเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละครับ
ครับผมเอา จากสั้นให้นูนะครับทวนละเอียดให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับตัวนี้ก็คือไอ้ ควายตัวนี้เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับสถานะท้องไอ้เก้าเจริญอยู่ไอ้5 เดือนครับส่วนสูง146ครับผม ไอ้
เปิดราคาไว้ครับ
เปิดราคาไว้ 105,000 บาทครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรหาฮ้อยนุได้โดยตรงครับกับเบอร์โทร 0929676988 ครับผม
ไปฮ้อยนุไปแล้วครับเดี๋ยวสิอดใจไม่ไหวครับไป
ครับผม
ครับฮ้อยนุนี่คือตัวที่2เนาะ
ครับตัวที่สองครับป้าต้อม
ตัวนี้รายละเอียดเป็นไงครับ
ตัวนี้ก็คือพี่สาวของตัวที่แล้วนะครับ
โอ
ครับตัวนี้เพิ่นกับลูกเบิ้มพันล้านคือกันครับผมกับแม่เดียวกันละแม่เพิ่นเป็นลูกกล้วยหนองบัวเดี๋ยวไอ้ตัวต่อไปก็สิได้เห็นแม่เพิ่นนะ
้
เบิ่งเอื้อยก่อนครับเดี๋ยวนี้
เพิ่นเก่งทั้งใหญ่ทั้งน้องเลยเนาะฮ้อยนุเนาะ
แม่นครับหลานก็เก่งครับนี่เพิ่นมีลูกชายติดมาตัวหนึ่งสูงสิท่อแม่เหรอครับเนี่ย
กระดูกโครงสร้างไหมพี่น้อง
ครับ
โอ้คือโคมนี่ฮ้อยนุจะเปิดแยกเนาะ
ครับคันย่านเพิ่นมาราคาหลายครับลางคนเพิ่นก็เงินบ่พอนะ
โอ้ครับครับ
เสียลางคนว่าอยากได้ลูกมันได้บ่อยากได้แม่มันได้บ่นะเฮาก็เห็นใจผู้ทุนหน่อยเห็นใจผู้เงินหน่อยนะลางคนก็อยากได้ตัวผู้ไปเฮ็ดพัฒนาให้เห็นเราก่อนดีๆจังซี่แล้วนะ
แมนครับแมนครับอู้ใหญ่แท้พี่น้องควายผู้น้อยตัวนั้นครับ
ครับ แม่น
เอาเดี๋ยวผมขอรายละเอียดของแม่นี่ก่อนครับ
แม่นี่ก็คือลูกสาวของเบิ้มพันล้านเพิ่งมีลูกมาลูกตัวแรกครับตัวที่สองในท้องครับผม ส่วนสูง146ครับรับประกัน145ครับเอาต้อม
ตอนนี้เพิ่นท้องกับตัวไหนครับ
ท้องเก้าเจริญ5 เดือนครับผม
โอ้ยพี่น้อง
ครับท้องเก้าเจริญ5 เดือน
บ่แพ้น้องเลยครับน้องคือตัวแรกเนาะ
แม่นครับ ครับผม
อุ้ย กระดูกแข้งขาคือกันคักพี่น้องเล็บหนาคัก
แม่นครับ
ป้าผู้ใดได้ไปพัฒนานี่ผมถือว่าได้เลยพี่น้อง
แม่นครับผม
เพิ่นเป็นควายโค้งสร้างใหญ่ไหมครับ
แม่นครับโค้งสร้างใหญ่ครับแต่ว่าเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเพราะว่าควายฮอดบ่มีคอกเนาะครับเนาะควายเลี้ยงธรรมชาติแท้ๆเลยนะ
ป้าขนาดเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงเลยพี่โน
แม่นแม่นครับควายบ่เคยพ้อหัวอาหารจักเที่ยกินแต่หญ้าเฟียงก็บ่มี
เนาะ
ครับแม่นี่เพิ่น หางยาวดีโค้งสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ดีหัวโหนกใหญ่คอดีโอ้คันสิเว้าหลายก็ว่าย่องเอาเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> คันสิเว้าหลายก็ว่าย่องเจ้าของครับ
แม่นครับพี่นุชผมก็ที่มองไหนผมเห็นแล้ว
แม่นครับ อันนี้ก็ควรสิได้มากก็คัดสรรมาอย่างคักนี่ครับย่านมันบ่ถือใจพี่ถือใจน้องไหมครับตัวใดพอซื้อก็ค่อยซื้อตัวใดมันดีก็ค่อยดีนะ
โอ้ยขนลุกพี่น้อง
บ่ได้การปรุงแต่งมาจอยก็ขายตามจอยไปนะ
ครับผม
ครับ
เอาบัดนี้สิถามเรื่องราคาครับแม่เพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับพี่นุ
ผมเปิดไว้89,000ครับ ครับกับคำแม่นอ้วนนี่ก็ได้แสนกว่าครับเนี่ยขายได้ก็ได้แสนกว่าครับคนอ้วนมากครับ ตัวนี้คือเปิดไว้
โอ้ ย
89,000 บาทครับ
ใหญ่ครับ
แม่นครับตัวใหญ่ๆสิหายากอยู่ครับน้ำตลาดนัดก็หายากได้โค้งใหญ่ๆดีๆอย่างสิ
เอาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่นให้ชัดเจนเด้อพี่น้องบันทงบันไทยใหญ่คักนะครับ
ครับ ครับ
นี่ลำโตพี่น้องเป็นควายโค้งสร้างใหญ่อ่างใหญ่หนาลึกนะครับ
แม่นโค้งสร้างไงครับอนาคตนี่สูงแต่150ได้ครับเนี่ยตัวนี้เพิ่นกระทับแต่น้อยคือกัน
ได้ให้โนเพิ่นว่าเพิ่นอายุยังไม่สุดไหมครับนี่ครับ
แม่นครับแม่น แม่นแม่นครับแม่นยังสิใหญ่ไปได้อีกครับ
เพิ่นเพิ่งจะได้ลูกตัวแรกนี่พี่น้องลูกตัวแรกยืนข้างเพิ่นนะครับ
ครับผม
เอาไปนี่มาเว้าเลี้ยงลูกสายเพิ่นครับให้โน
ครับเดี๋ยวเสียลูกไส้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผมเบื้องละเอียดของลูกเพิ่นมาเลยครับ
ครับผมลูกเพิ่นก็คือลูกของเอกมงคลครับผมเพิ่งได้14 เดือนครับ
ใหญ่แท้เลยครับให้โนตัวนี้ครับ
แม่นครับใหญ่ครับเพิ่นใหญ่ครับขนาดครับควายตัวนี้ก็คือว่าเป็นเกียรติเดินสนามได้เด้ครับสิบ่แพ้ตัวใดเด้อเบิ่งแต่แม่ของเพิ่นนี่ครับเนี่ย
โอ
ตัวนี้ลูก้ไส้เอกมงคลครับ
พี่น้องเอ้ย เฝ้าๆเด้อครับสำหรับพี่น้องที่หาควายนุ่มน้อยนะครับไปพัฒนาเนาะไปเลี้ยงดีๆนะครับเพอ
แม่น แม่นครับ
เดินสนามได้พี่น้องเบิ่งเอานะครับกระดูกแข้งขาเล็บหนาคักนะครับ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเห็นแม่เพื่อนพร้อมนี่ครับแม่เพื่อนอยู่ข้างๆครับ
แม่นเห็นแม่ สีได้เห็นยายพร้อมต่อไป
นานแล้วครับ
เห็นแม่เห็นยายเห็นน้องเห็นหน้าบ่ เราขอพันธุกรรมชัดเจนครับ
เอาขอเบิ่งหน้าตาเพื่อนนะครับ หัวโหนกใหญ่ตาแต้มแจ่มจ้ำครบนะครับพี่น้อง เขานี่ไม่ต้องห่วงครับใหญ่แน่นอนครับ
ตอนนี้เพิ่นสูงเกือบ140แล้วครับบ่าวต้อมนี่ครับ138 39ครับตัวนี้
โอ้ยดีกว่าสุยางให้นูครับ
แมน
จักสิว่าจังไหน
ครับ สีเหลืองหุยๆแหละครับยังเป็นขนควายหน่อยอยู่
ราคาไข่นูเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
เปิดไว้47,000 บาทครับผม
ราคานี้ยังให้ต่ออยู่เนาะ
แมนครับต่อรองได้ครับผม
บันทายพี่น้องเอ้ยใหญ่คักนะครับ
แมน
อันทะก็คือเพียงกันตรงกันคัก
แมน ขันแมนเฮาเฮ็ดพยาธิเฮ็ดยาบำรุงดีๆอัดอาหารเข้าไปเดินสนามได้สบายครับควายตัวนี้
ได้ครับพี่นุผมบอกเลยได้แน่นอนครับ
แมนคือควายสายประกวดเลยครับควายตัวนี้ครับ ควายสายประกวดแต่ว่าซื้อในราคาตลาดนัดนะ ซื้อในราคาตลาดนัดงัวควายนะ เขาบ่ได้ว่าขายแพงนะครับ แต่ว่าเพิ่นซื้อต้นเรามาแพงเลยครับ <laughs> ครับแต่ว่าคือว่ายามควายลงซื้อแล้วได้เปรียบนะ
เอาอย่างพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับเพื่อพี่น้องได้เอาไปปั้นเดินสนามครับ
ครับ เชื่องครับเลี้ยงง่ายกินเก่งครับผม ครับโอ้สวรรค์ตะไคร่นี่แหละบ่าวต้อม
มักไหมไฮโน
แมนทั้งไข่ทั้งข้อใหญ่ครับ
ผมมักเลยไหมครับ
แมนครับนี่ครับกล้วย เบิ่งแม่เบิ่งหยังครับร่างโตก็มันงามแต่น้อยแม่บ่ใหญ่ก็บ่ไปเด้ครับอันนี้ทั้งแม่ใหญ่พร้อมนะ
พี่น้องเอ้ย ควายนะครับยังลุละลุละอยู่นะครับพี่น้องกระดูกโครงสร้างเก่งคักนะครับผมบอกเลยพี่น้อง
แมน
เก่งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องได้ตัวใดไปคือคุ้มเลยครับผมบอกเลย
หรือเสี่ยวทั้งแม่ทั้งลูกไปก็ได้
เนาะไฮโนเนาะ
แมน
จบเลยนะครับ
แมน เอาเดี๋ยวสิทวนรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับไฮโน
ครับควายสองแม่ลูกนี่เดี๋ยวเสี่ยวแม่มาให้เบิ่งน้ำครับนี่ควายสองแม่ลูก แม่เพิ่นนี่เป็นลูกของไอ้เบิ้มพันล้านครับท้องเก้าเจริญ5 เดือนครับเปิดไว้ไอ้89,000 บาทครับแต่ว่าลูกเพิ่นนี่เป็นลูกของเอกมงคลนี่ครับแม่เพิ่นก็คือตัวนี้ครับเปิดไว้ในราคา47,000 บาทครับผมตอนนี้อายุ14 เดือนนะครับเด้อหรือว่าผู้ใดสนใจอยากได้2ตัวก็โทรมาหาฮ้อยนุครับคันซื้อหลายก็ลดให้ได้ครับผมซื้อ2ตัวก็ลดให้ได้หลายครับ
โอเคครับไปเบิ่งต่อไปเนาะไฮโนเนาะ
เอาเบิ้งคร่าวๆซ้ำนี่แล้วก็ไอ้ไปเบิ้งตัวต่อไปเนาะบัดนี้ไปเบิ้งของแม่ของตัวนี้ไปเบิ้งยายของตัวนี้บ้าเนี่ย
โอเคครับไปพี่น้องเป็นควายตระกูลนี่เด็ดทุกตัวครับผมบอกเลยพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับ ตัวนี้ก็คือแม่เข้าครับผมแม่นี่ก็คือลูกสาวของกล้วยหนองบัวครับผม ลูกสาวแท้ๆของกล้วยหนองบัวเลยครับแม่นี่
ตัวนี้คือเป็นแม่กกแม่เข้าเด้อพี่น้อง
แม่ครับแม่กงแม่เข้าของเพิ่นครับ เบิ้งเพิ่นจ่ายลูกเทละตัวครับผม
เอาให้ดูละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
ตัวนี้คือแม่ของแม่เป็นตัวนี้คือลูกสาวของไอ้กล้วยหนองบัวครับ เป็นแม่ของสองตัวที่ผ่านมาเนาะ สองตัวที่ผ่านมานะ นี่แหละครับส่วนสูง142ครับรับประกัน140ครับผม สถานะท้องไอ้เจ้าเพชรภูแพง5 เดือนครับ ท้องเพชรภูแพง5 เดือนมีลูกติดมาตัวหนึ่ง7 เดือนเป็นลูกเจ้าเข่งครับ
เป็นลูกตัวผู้ป่ะครับ
ครับลูกตัวผู้ครับอนาคตพอพันธุ์เลยครับเบิ้งแข้งขาครับ
ป้าดเพิ่นก็ให้ลูกเก่งคักแต่พี่น้อง
ครับให้ลูกเกินโตครับกล้วยตัวนี้ครับเบิ้ง
แม่นี่เพิ่นจ่ายลูก
ครับผู้ใดอยากได้กล้วยทรงลูกไหมครับ
เก่งคักนะครับ
แมน
อู้ลูกสายเจ้าเข่งพี่น้องเอ้ย
แมนครับลูกชายเจ้าเข่งครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้แน่นอนพี่น้อง
แมนสูงสิท่อแมวได้ครับ7 เดือนเนี่ย
โอ้ยแม่นี่แม่ครับคือจ่ายลูกคักแท้
ครับผม
ใส่ตัวใดออกมาตัวนั้นเลยพี่น้อง
แมนใส่ตัวให้ไปทั้งตัวนั้นเบิดเลยแห้งท้องพอดีครับนี่ท้องกับเจ้าไอ้เพชรภูเพียงเนี่ย
เดี๋ยวขอเบิ่งหน้าตาหน่อยครับ อู้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเรางามคักพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำครบนะครับ
ครับ แมนเขาพุ่งเขากว้างงาม
โอ้เก่งผมถือว่าเก่งคักนะครับการใจลูกเพิ่นบ่ได้สูงหลายเนาะพี่นุ้ยเนาะ
แมนว่าสูงหลายสูง142ครับ41 42
ต้องเพิ่นให้ลูกเก่งครับพี่น้อง
ครับเบิ้งแข้งขาลูกเพิ่นครับเบิ้งหน้าเขา
เบิ่ง นะครับ เบิ่งเปรียบเทียบนะครับลูกกับแม่พี่น้องเบิ่งล่ะ
ตัวนี้เกียรติประกวดเลยครับนี่ลูกไส้เพิ่นนี่ครับเนี่ย
โอ้ ย สำหรับพี่น้องที่หาไปพัฒนาน้องให้หนูเนาะ
แมนแมนครับแมน
นี่ครับแบบนี้เลยเก่งคักเก่งคักลูกเพิ่น
แมน ผู้ใดอยากได้ลูกก็แบ่งให้ผู้ใดอยากได้แม่ก็แบ่งให้เด้อครับ
เอาสั้นผมถามราคาแล้วให้หนูอยากรู้ราคาแล้วครับ
ราคาเปิดไว้ 67,000 บาทครับ
โอ้เกินคุ้ม
กับบัวเพียงนะครับลูกตีลูก 20,000 ตีแม่ 47,000 ลูก 20,000 ลูก
โอ้ย
22,000 แม่ 45,000 กับบ่ผิดกับต่อรองได้ครับ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเกินคุ้มไม่ดีผมบอกเลยพี่น้อง
ครับ นี่แม่ควายส่งลูกดีๆสิครับ ครับเดี๋ยวเสียทีมงานยางวนให้เบิ่งนะครับเนาะไอ้สายยางวนให้วนครับ
เกินคุ้มพี่น้องที่ว่างในเกินคุ้มคักนะครับแม่ลูกนะครับตัวใหญ่
แม่นครับนี่แหละครับเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับลูก7 เดือนสูงสิถ่วมแม่แล้วครับเนี่ย
ไปเลยครับมาเลยจุงมาเลยครับจุงมาเลยครับพยางมันน้อยนะครับ
ไปไปไป ไปไป นี่แหละครับบ่าวต้อมครับเบิ่งลูกไส้เพิ่นครับโอ้
เก่งแล้วคุณดูเนาะ
แม่นลูกไส้เพิ่นเก่งขนาด
โครงสร้างคนเก่งคักนะครับ
นี่แหละครับควายแม่140ตัวลูกมีแต่100 450เบิดสุตัวไหมครับ
โอเคครับพี่น้องนะครับผมจะถ่ายลำตัวรอบข้างให้พี่น้องได้เบิ่งชัดเจนเด้อกระดูกแข้งขาเล็บหนาคักนะพี่น้อง เอาก้อนที่เบิ่งตรงไม้ครับพี่นุเดี๋ยวทวนละเอียดให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ
ครับแม่นี่เป็นลูกสาวของกล้วยหนองบัวครับสถานะท้องหาเดือนครับกับไอ้เจ้าเพชรผู้แพงครับมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกเจ้าเข่งครับอายุ7 เดือนครับ อนาคตลูกก็คือเดินสนามได้สบายครับผมก็เปิดแบ่งในราคา 67,000 บาทนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจครับลงทุนหน่อยแต่ว่าได้หลายครับขันเงินบ่ถึงก็แยกแต่แม่ไปก็ได้ลูกก็แบ่งแม่ก็แบ่งครับ ค่อยขันจังใดก็ค่อยโทรหาฮ้อยนุเด้อครับเด้อ ครับไปเบิ่งตัวต่อไปครับบ่ต้อมครับ
โอเคครับไปครับ
ตัวที่5ครับตัวนี้ก็คือพอพันธุ์ครับผม
ครับ
พอพันธุ์เป็นในสายอุทัยเลือดร้อยครับเป็นลูกไส้กับทิ้งผู้ครับผม
โอ้เพิ่งเคยใหญ่เลยครับ
ใหญ่ใหญ่อยู่เลยครับเพิ่นสูง145 46เลยนะครับ
อายุเด้พี่นุ
ตอนนี้ก็ อายุสิเขา2 ปีกว่าๆเนาะแขวคู่แรกครับผม
โอ้
เพิ่นเกิดจากแม่156ครับแม่เพิ่นอยู่เป็นควายเก่าของไอ้บ่าวหนึ่งนะครับผม ควาย
ชัดเจนเนาะพี่นุเนาะ
แมนควายตัวนี้สืบประวัติได้ครับควายก็คือควายขาดน้ำเลี้ยงมาบ่าวต้อม ครับผมเห็นว่ามันเป็นแต่ไงก็เลยคัดสรรแล้วว่าเอาไม้พี่น้องผู้เงินหน่อยเสียเพิ่นเสียไปพัฒนานะครับ
ว้าวพี่นุกระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่เลยครับ
แม่นครับกระดูกแข้งขาใหญ่ดีครับตัวนี้ก็คือเป็นควายพันธุกรรมเป็นควายยักษ์เป็นควายสายอุทัยครับสำหรับผู้ใดอยากได้ไปพัฒนาบ่ควรพลาดครับควายตัวนี้ครับ
เบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับ
หน้าตาล่อเราครับผม
หัวโหนกใหญ่
แม่น
นะครับวงเขากว้างดีพี่น้อง
หัวโหนกกระโหลกหัวโตครับแข้งขาใหญ่เล็บใหญ่ครับ
อู้เป็นพ่อพันธุ์ได้พี่น้องชัดเจนเลยนะครับ
แม่นเพิ่นสีใหญ่ไปอีกหลายครับควายตัวนี้ครับ เพิ่นเป็นควายพุ่งใหญ่ๆครับ
โอ้จังซี่ให้หนูเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
เปิดไว้ 47,000 บาทครับผม
ป๊าด
ครับ
พี่น้องควายตัวบักใหญ่นะครับ
ครับได้มาถือกะขายพี่น้องถือครับเพราะว่าเข้าไปตลาดเขาเจ้าก็ตีราคาเนื้อให้เฮาไหมครับมันก็บ่ถึงนี่นะ
โอ้
ครับเฮากับแบ่งพี่น้องถือไปเพราะว่าผู้ใดก็อยากได้กำไรคือกันนะบ่ต้อม ซื้อไปเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็อยากได้กำไรคือกันเฮาเอาเพิ่นนำเพิ่นเบิดหลายก็บ่ดีนะ
ครับฮ้อยนุ
แบ่งกันไปพัฒนา
ก็ถือว่าแบ่งๆกันไปเพื่อจะได้เบิ้นไปต่อเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องคันพี่น้องมีแม่พันธุ์หลายๆนะครับผมก็แนะนำนะครับพี่น้องเอาไปไว้นะครับพี่น้องจะเบิดปัญหาในการทับติดยาก
ครับ แมน
แล้วก็ลดค่าผสมได้หลายเลยพี่น้องผมบอกเลยครับ
แมนครับ เลี้ยงจังใดก็ว่าขาดทุนครับเพราะว่าเพิ่นสิใหญ่ไปอีกไหมครับเลี้ยงเป็นตัวเต็มควายก็มีสิได้เงินแสน 60,000 70,000 80,000ไปครับควายตัวนี้ครับบ่ผิดพลาดครับ
พันธุกรรมเพิ่นดีเนาะให้นูเนาะ
แมนพันธุกรรมเพิ่นชัดเจนมากครับ
โอ้ย่างให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยนะครับ โอ้ยรอไว้ให้โน
ครับกล้วยรออยู่ครับ
โอ้ยรอครับรอเลยนะครับ
ครับกับเขียวคู่แรกกันผู้แยกได้ก็ ผู้ใดอยากได้ตัวที่ไปพัฒนาก็ให้โทรมาหาฮ้อยนุเด้อ เบอร์โทร 0929676988 ครับเดี๋ยวจะทวนรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่าวต้อมเนาะครับตัวนี้คือลูกชายเจ้ากระทิงผู้ครับเกิดจากแม่สายอุทัยสูง157ครับฮ้อยนุเปิดได้ราคาไว้ 47,000 บาทครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาหรือติดต่อมาทาง Facebook เฮียนุควายซิ่งเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งตัวต่อไปครับบ่าวต้อมครับ
ครับให้โน่นี่คือตัวสุดท้ายเนาะ
ครับตัวสุดท้ายครับผมไอ้ตัวนี้ผมไปซื้อบ่ทันครับซื้อลูกของบ่ทันครับ ก็เลยได้แต่แม่มันครับลูกเพิ่นเอาควานครับเพิ่นเป็นควายทรงลูกคักขนาดครับควายตัวนี้
ความสูงอายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้ควายเพิ่งได้ลูก2ตัวครับส่วนสูง142ครับผมรับประกัน141บวกครับผม
โอ้เพิ่งขึ้นยาวเลยได้ครับ
แมนเพิ่นถึงยาวเพิ่นไงลูกเพิ่นนี่เขาจะขายไป 80,000 ครับตัวนี้ครับผมซื้อบ่ทันครับ
เป็นลูกตัวเมียติครับ
ครับลูกตัวเมียครับก็เลยได้แต่แม่มากครับ
ว่าเบิ่งแล้วไปแต่ให้ลูกเก่งได้พี่น้อง
แมนตัวนี้เป็นลูกสาวแก้วฟ้าครับผม เบื้องหน้าเพิ่นครับคมมาเป็นฝรั่งครับผม
เออพี่น้อง เอาหน้าเพิ่นคือคมตั้งแต่ให้เนาะ
แมนครับหน้าคมมาเป็นเสริมจมูกไว้ครับผม
เนาะ เพิ่นมีดังไหมพี่น้อง
แมนครับเพิ่นมีดังคมครับโค่นเขาใหญ่ครับผม
โอ้เขาแก้วเล็บแก้วเลยพี่น้องหน้าตายาวงามคักนะครับ
แมนครับผม
หายากเลยครับให้โน่สายเผือกแบบนี้ครับ
แมนสายเผือกแบบนี้หายากครับ
แม่สูง142นะพี่น้องเพิ่นได้ความยาวนะครับ
ครับ
สถานะเพิ่นท้องติให้โน่
ท้องกับปูเมืองเพชร4 เดือนกว่าครับผม
ป้าคือเก่งแท้ล่ะนะครับพี่น้องดูแล้วครับ โอ้ยกับเบิดเท่านี้แล้วพี่น้องครับอ่องโก้เมืองเพชรนะครับ
แมนครับหางยาวครับแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ครับลำตัวยาวครับผม
โอ้บันไทยมันเก่งเนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับผม
โอ้บันไทยมันเปิดไงครับพี่น้อง ราคาให้หนูเปิดให้พี่น้องแพงวะครับ
เปิดไว้ 59,000 บาทครับผม
ในราคานี่ก็ให้ต่อกันเนาะ
ครับต่อรองได้อีกครับผม
ต่อไปไหนบ่ต้องซื้อ
แมนครับแมน
<laughs>
ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับผู้ใดอยากได้ควายเผือกไปเลี้ยงครับใส่ง่ายๆที่หายากได้ครับแต่ก่อนมีแต่แสนขวบนี่ครับเนี่ยเขาไปเลี้ยงอ้วนมากอะได้เป็นแสนคือเขาครับเดี๋ยวนี้ควายเผือกราคาบ่ตกครับตัวนี้ก็คือเขาเลี้ยงตามขายไปตามสภาพเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ย่างพี่น้องเมื่อกี้น้อยนะครับ มาเลยครับมาเลย โอ้ยาวดีไปพี่น้องควายเมีย
ครับยาวไง มักแต่จมูกเลยแล้วว่าต้อมดังมันคุ้มครับ
คุ้มคักเนาะ
<laughs> หนีบ่ออกครับฮ้อยนุก็หนีบ่ออกคือกันดังมันคุ้มขนาดครับ
ว่าเป็นเสริมไปนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับเป็นสั้นไห่ให้นู้นะครับทวนละเอียดให้พี่น้องในฟังอีกรอบนะครับ
ครับแม่นี่เป็นลูกสาวแก้วฟ้าครับส่วนสูงสูง142ครับสถานะท้องโก้เมืองเพชรอยู่4 เดือนกว่าครับผมฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 59,000 บาทครับสำหรับผู้ใดสนใจก็โทรหาฮ้อยนุเด้อครับเด้อกับเบอร์โทร 0929676988 ครับผม ตัวนี้ก็คือตัวสุดท้ายเนาะบ่าวต้อมเนาะครับก็ขอฝากไว้คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับผู้ใดอยากซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับให้คิดฮอดคิดถึงฮ้อยนุด้วยครับเด้อให้โทรมาเบอร์โทร 0929676988 หรือเฟซบุ๊กเฮียนุควายซิ่งนะครับผู้ใดอยู่ต่างแดนต่างประเทศก็ให้ add ไลน์ add เฟซมาหาฮ้อยนุได้ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ